สวัสดีจ้า พ้อกันวันที่สิบเอ็ดจ้า สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พี่น้องจำได้บ่จ้าหม้องเนี่ย ที่อั่นอาทิตย์ที่แล้วมาถ่ายให้เบิ่งอั่นเพิ่งเริ่มปลูกจ้า อั่นบรอกโคลีกับคะน้า พอมามื้อนี้อั่นผ่านไปอาทิตย์กว่าๆจ้า งามเอเล่ขึ้นจ้า เบิ่งเปียง อั่นไร่นาหม้องเก่าจ้าที่ถ่ายคลิปให้เบิ่งปีที่แล้ว แต่ว่าปีนี้นี่ภารกิจหลายจ้า ยากแนวนั้นแนวนี้ ก็เลยบ่ค่อยได้มาถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งปานใด มื้อนี้พามาอัปเดตจ้า มีโอกาสวันหยุด พาย่างเบิ่งไกลๆจ้า อั่นฝั่งนี้เป็นคะน้านี่จ้า คะน้าเห็ดหอม พันธุ์เก่าพันธุ์เดิม ส่วนฝั่งนี้บรอกโคลี เดี๋ยวพาไปเบิ่งไกลๆจ้า บรอกโคลีก็กำลังงามจ้า อาทิตย์ที่แล้วก็ที่มาถ่ายให้เบิ่งน่ะแหมจ้าพี่น้อง หัวแต่เพิ่นปลูกต้นพีวีแพแว อาทิตย์นี้มางามเอเล่ งามคักจ้ะ ฝั่งนี้ก็เป็นไอ้คะน้าเห็ดหอม คะน้าเห็ดหอมนี่ก็ปลูกไปจนถึงกลางกลางแปลงเนาะจ้า เลยปลายแปลงสุดไปพู้นเป็นอั่นบรอกโคลีคือกัน ฝั่งนี้ก็บรอกโคลีจ้ะ บรอกโคลี ถัดไปนั่นเพิ่งปลูกจ้า เป็นแปลงหอม แปลงหอมแล้วก็สามแปลงตรงกลางนั่นทันได้ปลูกหยังเนาะจ้า เลยถัดไปพู้นเป็นถั่วลิสง ถั่วดิน ถั่วลิสงบ้านเรา แล้วก็ปลายแปลงเป็นข้าวโพด นี่จ้ะ มีหลากหลายพันธุ์จ้า หอมเขียวน้อย นี่ หัวแปลงนี่หอมเขียวน้อย หอมแบ่ง หอมแบ่งเอาหัวมาลงจ้า หัวพันธุ์ของเจ้าของนี่ล่ะ หอมเลยจ้า หม้องนี้บ่ย่างไปเนาะจ้า คลองน้ำ น้ำทันได้แห้ง แล้วก็ปลายไปพู้นก็หอมดอก หอมดอก หอมเลย หอมแบ่ง หอมเขียวน้อย สี่สายพันธุ์เลยจ้า ที่เราอั่นมีต้นพันธุ์ขายในอั่นแอปส้มล่ะจ้า บรอกโคลีจ้า บรอกโคลีแปลงนี้ก็จะปลูกไอ้ ไอ้หลังแปลงแรกฝั่งพู้น ลดหลั่นกันมาก็กำลังงามคือกัน บ่อก็อยู่เทิงพู้นเนาะจ้า บ่อน้ำสระใหญ่นั่นล่ะ สระเก็บน้ำหม้องเก่า มื้อนี้ลงมาเก็บผักจ้า เก็บผักได้ไปแหน่แล้วล่ะ บัดนี้ก็เลย โอ้ อากาศก็ดีจ้า อากาศเย็น ลมเย็นสบาย บรอกโคลีของเรา อากาศดีจ้า อากาศดี อากาศเย็น เย็นคักจ้า ตื่นเช้ามานี่สิบเอ็ดสิบสององศาเนาะจ้า นาดูนสารคามจ้า พื้นที่นาดูนสารคาม นี่จ้า ก็ประมาณนี้เลยจ้าพี่น้อง แปลงปลูกผักของเรา ฟึบ นี่เนาะจ้า เอาเลนคือเป็นจั่งซี้เนาะ อิหยังติดเลนเนาะ โอ้ย มีแมงมาจับเลน ก็ประมาณนี้ล่ะจ้าพี่น้อง พี่น้องท่านใดสนใจพันธุ์ผักก็เข้ามาสอบถามได้เนาะจ้า อ่า สนใจอยากได้พันธุ์ผักอิหยังก็ แอดไลน์กันเข้ามาได้เนาะจ้า คอมเมนต์ไว้เดี๋ยวไปตอบเนาะจ้า คันพี่น้องท่านใดอยากสั่งมีโค้ดส่วนลดมีหยังสั่งผ่านแอปก็ทางแอปส้มเนาะจ้า มีทุกอย่างจ้าคือเก่า ต้นพันธุ์ผักแป้น ต้นหอม หอม อ่า หลากหลายสายพันธุ์จ้า เมล็ดพันธุ์อย่างอื่นนะจ้า ต้นกล้าหน่อไม้ฝรั่งมีหลากหลายจ้า ไปเบิ่งเนาะจ้า มีเป็นร้อยร้อยรายการ หรือว่าไอ้อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ทางเพจก็ได้เนาะจ้า ทางเพจ Facebook ก็ชื่อบ้านสวนฟาร์มออร์แกนิคคือกันนี่ล่ะจ้า จั่งใดก็ฝากไว้แหน่เด้อจ้าพี่น้อง ชื่นชอบคลิปเนาะจ้า ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า มีโอกาสมีเวลาก็สิมาพบมาพ้อพี่น้องอีกเนาะจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า